สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
พี่พีนฮะตอนนี้ผมเพิ่งไปอ่านหนังสือเจอมาเล่มหนึ่งเขาบอกว่าโลกของเราเนี่ยมันพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากยุคอดีตมากเลยนะ
ค่ะพี่ก้าว อืม ใช่ แม่เคยเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
หุงข้าวยังต้องทำอย่างนี้อยู่เลย เอาพัดมาพัด
อ๋อต้องแบบก่อฟืนก่อไฟเทน้ำออกแต่เดี๋ยวนี้นะครับมีหม้อหุงข้าวสะดวกสบายเป็นไฟฟ้าเสียบปลั๊กแป๊บเดียวเราก็ได้ทานข้าวสุกแบบหอมๆอร่อยๆแล้ว
ใช่ ค่ะ ถูก ใช่แล้วง่ายมาก
นะครับก็เหมือนในยุคปัจจุบันครับที่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิวัฒนาการต่างๆ รวมถึงเขาเรียกว่าอะไรเครื่องใช้
ค่ะ อืม
หุ่นยนต์นะครับเข้ามามีบทบาทมากๆ
ค่ะ
กลายเป็นว่าทุกๆอย่างเนี่ยถูกควบคุมนะครับโดยมีสมองเนี่ยเป็นเครื่องสมองกล
ใช่ไหมมันเป็นกลไกทำงานกันหมดเลยเนาะ
อา ใช่
ดูทุกอย่างแบบเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลยสะดวกสบาย
ครับ อืม
ค่ะ
ตอบโจทย์กับวันนี้เลยใช่ไหมที่เราจะพาไปดูนะครับที่คณะที่เขาเรียนด้านนี้โดยเฉพาะเลย
ถูกต้องวันนี้นะคะ Teen Style Idol ของเราพี่มีค่ะ จะพาน้อง ๆ ไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเมคคาทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุร
อะไรนะภาษาอังกฤษ
ี
mechatronic
อะเมคคาทรอนิกส์แปลว่าอะไรอะอยากรู้จัง
mechatronic เออถ้าเกิดอยากรู้นะครับ ไปร่วมกันหาคำตอบได้ในช่วงนี้ Open House on Air
Open House on Air
Open House on Air วันนี้พี่มีพาน้องๆมาอยู่ด้วยกันที่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ข้างในเนี่ยมีอะไรสนุกๆรอเราอยู่ วันนี้รับรองครับว่ามันแน่นอน ตอนนี้พี่มีได้รับเกียรติจากอาจารย์เจริญชัยนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ และเมคคาทรอนิกส์ที่จะมาพูดคุยกับเราเรื่องของการเรียนการสอนที่นี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ภาควิชาวิศวกรรม อุตสาหการและเมคคาทรอนิกส์เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
อันแรกก็คือหลักสูตรวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็เป็นหลักสูตรวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์นะฮะ
อ่าครับ
อุตสาหการเนี่ยโดยเริ่มต้นทีเดียวเนี่ยเป็นการจัดการอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งภาควิชาเราแตกต่างก็คือว่าเราจะมีพวกเวิร์กช็อปต่างๆนะครับ ซึ่งให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าจะไปทำเวิร์กช็อปได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวิร์กช็อปทางด้านโลหะนะครับ
อืม
หลักสูตรแมคคาทรอนิกส์เนี่ยจะเน้นทางด้าน mechanism นะครับ ก็คือเครื่องจักรเครื่องยนต์
อ๋อ ครับ
แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์
ถ้าจะสรุปง่ายๆเนี่ยพี่พูดได้ไหมครับว่าอันนึงคือเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการระบบอุตสาหกรรมต่างๆ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเรียนเน้นไปทางการสร้างหุ่นยนต์หรือว่าเครื่องจักรอะไรที่เอามาทำงานในภาพของอุตสาหกรรมเหมือนกันประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับก็จะพอใช้ได้เหมือนกันครับครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วน้องๆที่เข้ามาเรียนที่นี่แล้วเนี่ยหลังจากจบไปมีโอกาสที่จะไปหางานทำเกี่ยวกับอะไรบ้างอะครับ อาจารย์ครับ
ก็มีได้หลากหลายนะครับ ตั้งแต่ว่าเป็นผู้จัดการโรงงาน อันนี้ก็คือวิศวกรรมอุตสาหการเนี่ยเราจะเน้นตรงนี้แต่ว่าเราจะเน้นเป็นผู้จัดการมือเปื้อน
อืมครับ
ก็คือว่า
อ่าหมายความว่าไงครับ
จะต้อง เรียนไปปุ๊บสามารถปฏิบัติได้ ไม่ใช่เรียนแต่ทางทฤษฎีจัดการได้
อืม
แต่ว่า
อ๋อ
พอเข้าไปที่ shop floor จริงๆ ไม่รู้จักเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรสักอย่างเนี่ยเราจะเรียกว่าวิศวกรมือเปื้อนนะครับ
ครับ วิศวกรมือเปื้อนคือถ้าเกิดมาเรียนที่นี่เนี่ยจะเป็นวิศวกรที่ไม่ใช่นั่งสั่งงานอย่างเดียวแน่นอนเราจะต้องรู้จักมือเปื้อนต้องทำงานด้วยตัวเองเป็นด้วย
นะครับ ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วแล้วถ้าเป็น
อืม
Mechatronics เนี่ยก็เช่นเดียวกันก็สามารถที่จะอยู่ในโรงงานเป็นผู้ออกแบบเพื่อเครื่องจักรเครื่องยนต์ได้นะครับ
อืมถ้าสอบแข่งขันเข้ามาที่นี่ได้เนี่ยค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่ามีงานทำแต่จะเข้ามาได้หรือเปล่านี่นะครับอาจารย์เป็นคำถามที่น้องๆคงเริ่มคิดหนักแล้วก็ยากแล้วครับจะเข้ามาเรียนที่นี่ต้องเตรียมตัวยังไงจะสอบเนี่ยมีช่องทางไหนในการเข้ามาบ้างครับ
ใช่แล้ว ครับ ครับ มีหลายช่องทางด้วยกันนะครับอันแรกก็คืออย่างเช่นช่องทางรับตรงถ้าสนใจเนี่ยส่ง portfolio ของตัวเองมาได้เลย
อ่าครับ
แต่ portfolio นี่ต้องเน้นนิดนึงว่าต้องโชว์ศักยภาพให้เราดูนิดนึงว่าทำไมล่ะเราถึงอยากจะรับอีกอันนึงก็จะเป็นการรับพวก แกด แพท นะฮะแล้วก็ทางด้านของ พวก Clearing House แล้วก็ Admission นอกจากนี้อย่างสมมุติว่านักศึกษาหรือน้องๆที่มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เจ เอส ที พี หรือพสวทเนี่ยจริงๆหรือโอลิมปิกก็ตามเนี่ย
อืมอืม ครับ
เราก็มี Channel ส่งมาแล้วก็เราจะพิจารณาเป็นพิเศษก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นน้องๆทางด้านสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
อ่าครับ
ก็ยินดีที่จะส่งมาแล้วเราก็เช่นเดียวกันก็จะรับพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ
อืมขอบคุณมากครับอาจารย์ที่พูดคุยกันวันนี้งั้นเดี๋ยวขอตัวไปพาน้องๆเยี่ยมชมภาควิชาหน่อยครับขอบคุณครับ
อันนี้ครับ ครับครับยินดีครับ ครับ เชิญเลยครับเชิญครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่กำลังตามหาบุคคลสองคนครับชื่อพี่โน้ตกับพี่เติร์กพวกเราพอจะรู้จักบ้างไหมครับ รู้จักครับ อยู่ตรงนี้เองเหรอแล้วทำไมคุณไม่รีบบอกผมแล้วครับเนี่ยโอ้โหอยู่กันแค่นี้เอง
สวัสดีครับผมนันทโรจน์แช่มชูครับผมนักศึกษาชั้นปีที่สี่แล้วครับพี่เตอร์ครับผม
พี่เติร์กนั่นเองอ่ะพี่เติร์กรับไมค์ไปเลยครับอีกคนนึงคือใครครับ
ครับ สวัสดีครับ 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 ผมธนวัฒน์สมานเลิศพันธ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อโน้ตครับ ชั้นปีที่สี่เหมือนกันครับ นักศึกษา
มีอะไรน่าสนใจบ้างครับวันนี้
โอ้ยมีเยอะแยะเลยครับผมมีทั้ง
โอเค
อ่าลงเวิร์กช็อปนะครับมีถึงตั้งสามเวิร์กช็อปเลย
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ยังจะมีในส่วนของ
Automation ครับ
อ่า
ก็คือเป็นทางด้านสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์นะครับ
น้องที่ชื่นชอบด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยคงจะเริ่มสนใจขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรสนุกๆให้ทำบ้าง
แน่นอนครับ ได้เลยครับผม
โอเคไปกันเลยครับ
ครับผม
ครับนี่เราก็มาถึงโรงประลองงานเชื่อมนะครับ หรือว่า shop เชื่อมที่เรารู้จักกันในมหาวิทยาลัยนะครับ
โอเคครับโรงประลองงานเชื่อมหรือ shop เชื่อมทำไมเขาถึงเรียกว่าโรงประลองครับ
ครับ อ่าอันนี้เนี่ยผมอาจจะเป็นเพราะเพราะเราเนี่ยต้องได้แบบลงมือทำอะไรอย่างนี้ครับ มันเลยเหมือนการประลองฝีมืออะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ ต้องทดลองทำจริงๆประลองฝีมือตัวเองอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่
shop เชื่อมมีอะไรอยู่บ้าง ก็จะมีเครื่องเชื่อมมากมายครับ โดยแบ่งออกมาเป็น สอง ประเภทหลักๆ แล้วกัน ก็คือเชื่อมไฟฟ้า เชื่อมไฟฟ้าก็จะมีเชื่อมธูป เชื่อม มิก เชื่อม ติ๊ก เชื่อมอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเชื่อมแก๊สทางฝั่งด้านนู้นนะครับ เชื่อมแก๊สก็คือใช้ความร้อนจากเปลวแก๊สเปลวเพลิงนะครับผม อ่าในการหลอมโลหะให้มาติดกัน
อันนี้คืออะไรครับในวิดีโอที่เราเห็นอยู่นี้ครับ
อ๋อ เป็นภาพถ่ายความเร็วสูงครับผม มาจากกล้อง High Speed Camera ครับผม ที่เห็นด้านนี้เลยนะครับผม
ถ่ายอะไรเหรอครับ
ก็เป็นการถ่ายศึกษาพฤติกรรมการถ่ายโอนน้ำโลหะของกระบวนการเชื่อมครับผม ก็คือเวลาการเชื่อมนะครับ มันก็เหมือนการหยดน้ำโลหะในสภาวะของเหลวนะครับค่อยๆหยดเหมือนเหมือนน้ำตาเทียนแหละติ๋ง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 ลงมา
อืม ครับ อืม
เรามาดูกันว่าไอการหยดแบบไหนเนี่ย มันส่งผลยังไงต่อชิ้นงานเรา
ครับ โอ้โห นี่นะครับพี่ก็จะเป็น Lab Automation นะครับของสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์นะครับ
ครับผม อืม
ส่วนแรกเลยครับที่ผมจะพาพี่มาดูนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่เราไว้ใช้เรียนนะครับ ในพื้นฐานของคำว่า
อืม
Automation ว่าเราเรียนอะไร
นี่คือพื้นฐานเลยเหรอต้องเรียนตั้งแต่ปีไหนครับเนี่ย
นะครับ อันนี้ครับก็คือเราจะได้เรียนช่วงปี สอง ปีสามครับที่เราจะได้เรียน เช่นกระบอกลมพวกนี้นะครับที่เราวางไว้อยู่เนี่ยก็ถ้าในอุตสาหกรรมจริงก็เป็นกระบอกลม เช่นกระบอกลมเวลามันดันออกเนี่ยครับอาจจะไป
อืม
ดันชิ้นงาน หรือว่าถ้าเครื่องใหญ่หน่อยเราก็เอามาลงอัดชิ้นงานมาปั๊มมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ ที่เราเห็นตามสารคดีหรือในการ์ตูนอะไรที่มีแบบว่าปั๊มขนมหรือทำขนมอะไรอย่างนั้นก็นับเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ครับ คือเราเรียกว่า pneumatic ครับเป็นกระบอกลมครับ
ครับผม แล้วในห้องนี้มีเครื่องอื่นหรือมีของเล่นอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับพี่โน้ตครับ
มีครับก็คือเป็นโปรเจกต์ของพี่ปีสี่ปีที่แล้วครับน่าสนใจมากครับเป็นเครื่อง ทรี ดี Printing ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับเครื่อง ทรี ดี Printer แล้วใช่ไหมครับพี่โน้ตครับ
ใช่ครับผมก็อันนี้ก็คือเป็นหลักหลักหัวใจของแมคคาทรอนิกส์นะครับที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องมีการเขียนโปรแกรม
อ๋อ
ชัดใส่ชุดคำสั่งลงไปเพื่อให้เครื่องมันทำงานตามที่เราต้องการ
ครับผม อืม
ครับก็คือเป็นการประยุกต์ศาสตร์ของเนี่ยครับไฟฟ้า programming รวมเข้ากับ
ครับ
mechanic หรือด้านเครื่องกลที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
อ๋อ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งชื่อห้องนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรครับพี่ๆครับ อะไรฮะ
ลงหล่อครับผม
โอ้โห กำลังหล่ออยู่ แม่มันจริงๆมันคือโรงหล่อที่ใช้หล่ออะไรครับ
นิดนึง หล่อโลหะครับ
อ๋อไม่ได้หล่อแบบหน้าตาดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ก็ด้วยครับ
หล่อหล่อด้วยอ่ะโอเคอ่ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับน้องๆด้านหลัง
อ๋อตอนนี้น้องๆนะครับนักศึกษาก็กำลังทำแบบหล่อเพื่อเตรียมจะไปรับน้ำเหล็กขั้นตอนแรกนะครับเราต้อง ทำออกแบบก่อนแล้วก็ทำแบบหล่อขึ้นมาอย่างที่พี่เห็นเลยด้านหลังนี้นะครับ
อันนี้คือเขากำลังทำแบบหล่อกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโดยว่าเราจะใช้ทรายทรายที่นี้ก็คือเป็นทรายชื้น
นี่คือขั้นตอนทั้งหมดหรือเปล่าครับหลังจากหล่อได้มาเป็นแม่พิมพ์ปุ๊บแล้วก็เตรียมเทน้ำเหล็กแล้วก็เทน้ำเหล็กใส่ลงไป
อ่า ใช่ครับจากนั้นก็เป็นการแกะแบบนะครับก็คือทำลายทรายออกไปเราก็จะได้ชิ้นงานของเราแล้ว
อ๋อ ครับ เป็นไงครับน้องๆเรียกว่าวันนี้เนี่ยเราได้เต็มที่ได้เห็นอะไรมากมายหลายอย่างเลยสนุกมากๆเลยนะครับสุดท้ายอยากจะให้พี่เติร์กกับพี่โน้ตเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆทางบ้านนิดนึงครับ
ใช่ครับผม พี่เตอร์ก็อยากจะฝากว่าอ่าภาควิชานี้นะครับก็ จากที่ได้นำเสนอไปนะครับก็คือมีทั้งปฏิบัติและ อ่าได้ทางทฤษฎีนะครับโดยเราจะเน้นปฏิบัติและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
เมื่อสอบติดแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามเนี่ยอย่าทิ้งการเรียนช่วงมัธยมปลายนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ต่อด้วย
ครับ อืม อ๋อ
นะครับถ้าทิ้งไปปุ๊บนี่โอ้โหเฟ้งเลย
หมายถึงกำลังจะฝากถึงน้องๆม หก โดยตรงเลยไอ้พวกที่สอบติดแล้วแบบว่าทิ้งไปเนี่ย
ใช่ครับ โอ้ชิลแล้วผมไปเที่ยวแล้วครับพี่ผมไม่นั่นไม่ได้ครับ
งง เออเปิดมาปีหนึ่งงงเลยใช่ไหม
ไม่ได้ งงแน่ๆครับ
โอเคครับอ่าพี่โน้ตครับ
ครับก็สำหรับพี่โน้ตนะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือเวลาน้องเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยถ้าคิดว่าทางเนี้ยอุตสาหการและแมคคาทรอนิกส์เนี่ยใช่สำหรับน้องเนี่ย ขอให้น้องเข้ามาเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังได้ปฏิบัติจริงสิ่งที่น้องเห็นเนี่ยมีมากกว่านี้เยอะครับมีสิ่งให้น้องให้เรียนรู้มากกว่านี้เยอะมากครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่รับรองครับน้องเป็นหัวหน้างานแล้วก็เป็นช่างหัวหน้างานได้เต็มรูปแบบแน่นอนครับ
เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับทั้งสถานที่เรียนแล้วก็รวมถึงหลักสูตรเนี่ยพี่มีรู้สึกว่าประทับใจที่นี่มากเลยรวมถึงพี่ๆที่เป็นรุ่นพี่ของพวกเราเนี่ยก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับยอดเยี่ยมจริงๆเนาะวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับ Openhouse Onair แล้วครับคราวหน้าพวกเราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยไหนคณะอะไรอย่าลืมติดตามใน Openhouse Onair ครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้ากลับมาติววิชาสังคมศึกษากันนะครับ